กาญจนบุรี ครั้งนี้รอดแต่ผู้โดยสารก็เสียวใส้ โซเชียลประสานเสียงวิจารณ์ยับ บัสนำเที่ยวผู้โดยสารเต็มคันรถ ขับย้อนศร โนสนโนแคร์ผู้ร่วมทาง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจคนเมืองกาญจน์2รีเทิร์น ได้แชร์โพสต์จากผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่า ชื่ออะไรยังคิดไม่ออก โดยเป็นคลิปรถบัสนำเที่ยวปรับอากาศสองชั้นสีชมพูมีลายรอบคัน กำลังขับย้อนศรบนถนนทางหลวงหมายเลข 323 สายกาญจนบุรีแก่งเสี้ยน บริเวณหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ริมถนนแสงชูโต ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยคลิปวิดีโอเผยให้เห็นรถบัสคันดังกล่าวกำลังขับย้อนศรจากแยกแก่งเสี้ยน เลียบทางเท้ามาเรื่อยๆ ก่อนจะขับข้ามไปเกาะกลางยูเทิร์น เพื่อข้ามฝั่งถนนมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจน์ โดยมีเสียงของผู้ถ่ายคลิปพูดว่า งานนี้นี่ประเทศไทย ผู้โดยสารเต็มๆคัน ย้อนศรซะงั้น ผู้โดยสารไม่ตกใจแย่หรอ ยังไงครับ ความมักง่าย พร้อมซูมไปที่ทะเบียนรถของรถบัสคันดังกล่าว ซึ่งเห็นหมายเลขทะเบียนอย่างชัดเจน ทั้งนี้ผู้โพสต์ยังระบุด้วยว่า แฮชแท็ก ความมักง่ายของเห็นแก่ตัว ไม่นึกถึงความปลอดภัยของเพื่อนมนุษย์บนท้องถนนกันเลย คุณขับรถแบบนี้ใครจะกล้าใช้บริการคุณอีก หลังจากที่คลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ทำให้มีผู้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก โดยแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันถึงพฤติกรรมการขับขี่ที่ผิดกฎหมายจราจรของคนขับรถคันดังกล่าว ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง อาทิ ถ้ามีทะเบียนหรือป้ายบอกบริษัทชัดเจน อยากให้ยึดใบอนุญาตคนขับตลอดชีวิตครับ แบบนี้ไม่สมควรขับรถให้บริการผู้โดยสารเป็นอย่างยิ่ง นิสัยมักง่าย แบบนี้อุบัติเหตุไม่เกิดตอนนี้ แต่กับคนขับนิสัยแบบนี้จะต้องเกิดสักวัน จะพาคนอื่นเดือดร้อนอันตรายถึงชีวิต เสียทรัพย์ และเสียชีวิต อันตรายกับคนอื่นๆที่ใช้ถนนมาก มักง่ายสุด ไม่นึกถึงเพื่อนบนท้องถนนก็นึกถึงคนใช้บริการคุณก็ได้มั้ง ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนเพราะความมักง่าย รถทางตรงเร็วมากเส้นนี้ พร้อมถามถึงใบอนุญาตขับขี่ว่าสอบผ่านมาได้อย่างไร ทั้งๆที่คนขับรถรับจ้างสาธารณะบรรทุกผู้โดยสารจำนวนมาก ควรจะต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าปกติ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ขณะที่ผู้โพสต์ระบุด้วยว่า ได้แจ้งทางกรมขนส่งทางบกให้ทราบถึงพฤติกรรมของคนขับรถดังกล่าว เพื่อให้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายแล้ว เนื่องจากเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และนอกจากจะเป็นอันตรายต่อผู้โดยสารที่นั่งโดยสารมาเต็มคันแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่ใช้ถนนร่วมกันอีกด้วย ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน